เกี่ยวกับเรื่องของการร้อยไหมนะคะ อย่าเพิ่งร้อยไหมถ้ายังไม่รู้สิ่งนี้ ไหมที่นิยมใช้กันเดี๋ยวนี้ก็เป็นไหมละลายนะคะ ใส่เข้าไปที่ที่หน้าเรานะคะ ให้หน้าที่ที่หย่อนคล้อยอะค่ะ ยกขึ้นนะคะ แก้ปัญหาก็พวกกระเปาะแก้มห้อยร่องแก้มอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าบางคนจะเจอปัญหาว่าแบบร้อยไหมละหน้าไม่ค่อยเปลี่ยนร้อยแล้วไม่ยก หรือว่าร้อยแป๊บเดียวหน้าก็ตกอีกแล้วนะคะ มันไม่สามารถจะร้อยไหมละจะแก้ปัญหาทุกอย่างได้ ก็จะเห็นว่าตัวผิวเนี่ยที่มันเคยเรียบๆสวยๆเนี่ยค่ะ พอเราอายุมากขึ้นปุ๊บผิวมันก็จะบางลงนะคะ ผิวมีริ้วรอย มีริ้วรอยได้ง่าย เกิดจากการที่คอลลาเจนอิลาสตินในชั้นผิวมันลดลงตามอายุนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือกระดูกอายุน้อยๆเนี่ยกระดูกเราก็สวยสวยงามนะคะ ครบสวยพออายุมากขึ้นขมับเราก็ทรุดกระดูกเบ้าตาก็กว้างขึ้น กระดูกหน้าแก้มใต้ตาก็ทรุด กระดูกร่องแก้มก็ทรุด เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมร้อยไหมอย่างเดียวละมันถึงได้ไม่ได้สวยแบบเป็นธรรมชาติ เพราะว่าเราแก้ปัญหากันไม่ถูกวิธีไม่ครบ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะร้อยไหมหมอแนะนำทำแต่ว่าทำเป็นอย่างสุดท้าย แนะนำว่าให้เรามาเริ่มกันที่ผิวก่อนเลย ผิวเนี่ยสำคัญมาก ถ้าผิวเราดีผิวเราแน่นเนี่ยร้อยไหมมันก็อยู่ได้นาน หมอก็จะแนะนำให้ต้มผิวก่อนใช้ ArBeaute นะคะ เป็นคลื่นพลังงาน Monopolar อาร์ เอฟ มันเป็นการฟื้นฟูผิวอย่างเป็นธรรมชาติ มันจะกระตุ้นให้ร่างกายของเราเนี่ยสร้างคอลลาเจนเพิ่มขึ้นมาใหม่ แล้วก็แก้ปัญหากระดูกที่สึกกับไขมันชั้นลึกที่หายไป เราก็ใช้ฟิลเลอร์เติม เติมหลักๆก็ขมับตุ๊ด หน้าแก้มใต้ตาตุ๊ดร่องแก้มตุ๊ดนะ พอเราเติมทุกอย่างเรียบร้อยละ แก้ปัญหาทีละชั้นผิวครบละ แล้วเรายังมียังมีปัญหาแก้มย้อย อ่า ยังมีแก้มห้อยอยู่ เราค่อยเอาไหมอ่ะร้อยเก็บเฉพาะตรงแก้มที่ห้อย มันก็จะใช้ไหมน้อย ไม่ต้องร้อยทีละแบบ สี่ห้าเส้นหกเส้น เราอาจจะใช้ไหมจำนวนน้อยลง ได้ความเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ แล้วก็ ไหมที่ร้อยเนี่ยก็จะอยู่ได้นานมากขึ้น ก็แต่คนไข้จะมีปัญหาอย่างที่บอกเลย อันเนี้ยคนไข้เคยร้อยไหมแล้วก็บอกเอ่อไม่เห็นผลนะคะ เปลี่ยนมาทำทำทุกอย่างมาแก้แก้ที่ทุกๆปัญหานะคะ ก็จะเห็นว่าเห็นว่าผิวแน่นขึ้น ผิวดูฟูขึ้นนะคะ ก็จะเห็นว่าหน้ายกแบบเป็นธรรมชาติ หน้าดูสดใสขึ้น พอผิวแน่นน่ะทำอะไรก็สวย ดูอย่างเงี้ยใช้ฟิลเลอร์ไม่เยอะเลยนะคะ หมอฉีดตรงขมับขมับข้างละ ศูนย์จุดห้าตรงร่องแก้มอีก
อืม
ศูนย์จุดห้า ซีซี
คือต่างกันเยอะมากเอออันนี้คือแบบว่าหลังทำทันทีนะคะร่องแก้มดีขึ้นนะคะ
ต่างต่างเยอะ
ใต้ตาเรียบขึ้น แก้มที่ห้อยก็ดูยกขึ้นอ่า
คือหน้าโดยรวมอะดูสดใสขึ้น ทุกอย่างมาดูกลมกลืนดูรวมๆกันไป